คุ้มค่ะคุ้มมันคุ้มมากเลยค่ะมัน
ก็คือตอนนี้ทานมา 2 กล่องแล้ว
เลยค่ะ
มันไม่ปวดมันก็คือทำให้เรานอนหลับได้ ตอนนี้ไม่ปวดแล้วค่ะ ก็คือลืมตรงนั้นไปเลยว่าเคยปวด
ดีออฟฟิศไม่ใช่ยา ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีเคมี เป็นสารสกัดธรรมชาติจึงใช้แล้วปลอดภัยค่ะดีออฟฟิศเหมาะกับใคร เหมาะกับออฟฟิศสาวออฟฟิศคนที่ขับรถระยะทางไกล หรือคนที่มีอาชีพขับรถ หรือคนที่นั่งทำงานนานๆติดต่อกันมีอาการปวดสะโพกชาร้าวลงขา หรือว่าปวดสลักเพชร สลักเพชรจม ปวดตรงก้นย้อยค่ะ มีอาการปวดร้าวลงขา มีอาการชาจนถึงปลายเท้า หากปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้รับการดูแล อย่างถูกวิธีจะเกิดอาการขาอ่อนแรงค่ะดีออฟฟิศจะมาช่วยได้อย่างไรดีออฟฟิศจะมาช่วยในเรื่องของลดอาการปวดการอักเสบของกล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อเส้นเอ็น หรือว่าระบบประสาท ประการที่ 2 เลยดีออฟฟิศเนี่ยค่ะมาช่วยในเรื่องของลดอาการตึงเครียด ของระบบประสาทและระบบสายตาค่ะสำหรับท่านที่อยู่ในภาวะเครียดนะคะใช้ดีออฟฟิศได้เลยนะคะ สารอาหารในดีออฟฟิศเนี่ยค่ะจะช่วยทำให้ระบบในร่างกายเนี่ยค่ะเกิดการตื่นตัวค่ะ พร้อมที่จะไปทำงานในวันถัดไป ลดอาการอ่อนเพลียได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ท่านใดที่มีอาการปวดและมีอาการชาร่วมด้วยแนะนำใช้ผลิตภัณฑ์อเลอไทร่วมด้วยนะคะ ชุดนี้เลยค่ะดีออฟฟิศควบคู่กับอเลอไทค่ะ เพราะว่าสารอาหารในอเลอไทเนี่ยค่ะมาดูแลในเรื่องของระบบประสาทโดยตรงค่ะ ระบบเส้นประสาทที่ถูกกดทับจนเกิดอาการชาเนี่ยค่ะ สารอาหารในอเลอไทเนี่ยค่ะจะช่วยฟื้นคืนความรู้สึกให้ระบบประสาทเนี่ยค่ะรับรู้ความรู้สึกแล้วก็สมบูรณ์ กลับมาทำงานได้ในระยะเวลาต่อมาค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของลูกค้าที่มีผลลัพธ์ในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เกิดความประทับใจมากๆเลยนะคะ อยากที่จะมาส่งต่อให้กับท่านที่มีอาการปวดอยู่ณขณะนี้ค่ะ หลังจากดูคลิปจบแล้วนะคะ โทรเข้ามานะคะ โทรเข้ามาเล่าอาการให้ฟัง วนิชาจะได้แนะนำผลิตภัณฑ์ได้ตรงจุดตรงอาการของ
ผมทานไป 15 วันนะครับ อาการที่ปวดอาการชานะครับดีขึ้นมากเลยนะครับขับรถติดต่อกันหลายชั่วโมงก็ไม่มีอาการปวดอาการชาเวลาลงจากรถก็สามารถเดินได้เลยนะครับ
นะครับ ก็อาการดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นมากตอนหลังนี่ขับรถไกลๆนี่สบายมากนะครับ ลงจากรถก็ขยับตัวได้ทันที ขาก็เดินได้สะดวกนะครับ ไม่ต้องลากขาเหมือนเก่าอีกแล้ว
พอตกกลางคืนเราก็นอนได้สบาย เพราะตัวนี้เนี่ยตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะนะคะ อาการปวดชาร้าวหรือปวดลึกๆตรงแก้มก้นเนี่ยค่ะ หายไป
ตอนนี้ทานไปชุดที่2แล้วค่ะ อาการปวด ลึกๆที่แก้มก้น แล้วก็อาการชาล้าวลงขา หาย
กินไปแล้วก็บ่คลายปวดได้ครับมันทำงานสบายแล้วครับ เดินเหินสะดวกขี่รถ นั่งรถขับรถสบายแล้วครับบ่มีอาการปวด
ไม่ค่อยปวดสบายสบายเอาตัวสบาย จะลุกจะนั่งอะไรก็คล่อง
ก็คือตอนนี้ทานมา2กล่องแล้วมันไม่ปวดมันก็คือทำให้เรานอนหลับได้ตอนนี้ไม่ปวดแล้วค่ะก็คือลืมตรงนั้นไปเลยว่าเคยปวด
คุ้มค่ะคุ้มมันคุ้มมากเลยค่ะมันคุ้มค่ามากเลยค่ะ จิตทำงานอะไรหยิบจับอะไรได้นี่ ดีใจมากเลย